สวัสดีครับ ผมปรณวิทย์คณะภควัตปริณวัฒน์คณะพักคณะปริณวัฒน์คณะภควัต ถูกแล้ว ชื่อนามสกุลผมเรียกยากครับ เรียกสั้นๆว่าเอกละกัน ปัจจุบันเป็นผู้บริหารบริษัท MatchingProperty รับฝากขายเช่าอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับ และในส่วนของผมทุกวันนี้จะดูแลทรัพย์ขนาดใหญ่ที่หายากตามท้องตลาด ดูแลทรัพย์สำหรับพาณิชย์ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลและดูแลพอร์ตนักลงทุนที่สนใจอสังหาริมทรัพย์ ส่วนทรัพย์ที่อยู่อาศัยจะมีน้องๆทีมงานคอยดูแลอยู่ ด้วยประสบการณ์ผมมากกว่า 7 ปี มีเคสมากมาย ตอนอยู่หน้างานเครียดนะครับ แต่พอจบจากตรงนั้นแล้ว ผมจะเอาเรื่องเครียดๆมาแปลงเป็นคอนเทนต์ ถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีสาระและสอดแทรกความฮามากมายไว้บนโลกออนไลน์ จนมีผู้ติดตามจำนวนหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่งทาง Living Insider ก็ขอเอาไปลงบ่อยๆ เวลาบางส่วนก็จะเดินสายเป็น speaker รับเชิญ หรือเป็นวิทยากรตามงานต่างๆ หลายเวที แล้วแต่ว่าใครจะเมตตาจะเชิญไป หลายคนอาจจะ work from home แต่สำหรับผมนั้น work from heart มาเสมอนะครับ ส่วนเหตุผลที่ทุกคนต้องโหวตให้ผม เหตุผลไม่มีอะไรมากครับ รถไม่มีขับ โทรศัพท์กล้องเสีย ข้อดีไม่มีเมีย ข้อเสียไม่มีตังค์ และทั้งหมดนี้คือตัวผม เอเจนต์ฟิลแฟนแห่งดินแดนห้วยขวาง โหวตให้ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ